ในวันนี้เรามาที่ริมคลองบางมดอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการมาเดินออกกำลังกายของเรา และมันจะเป็นการมาหาอะไรกินในช่วงเช้าของเราด้วย ตั้งใจที่จะมากินร้านข้างทางร้านหนึ่ง ที่เราอ่ะเคยเดินผ่านประจำ แต่เราไม่มีโอกาสได้มากินสักที เราตั้งใจที่จะมากินเลยนะ
ครับผม หมดแล้ว สวัสดีครับผมนายครับจากช่องในเวิร์กวันนี้ก็อยู่ที่ถนนริมคลองบางมดเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ มาออกกำลังกายและจะไปหาอะไรกินข้างหน้านี้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะไปกินเอ่อเนื้อปิ้งนะครับแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแกงด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้
เราอะเริ่มจากการจอดรถที่วัดพุทธบูชา ตรงที่เราจอดรถอะเราก็จะเจอกับ รูปหล่อของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตองค์ใหญ่มาก ก่อนที่เราอะจะเดินสำรวจรอบๆวัดก่อน และเราก็มาเจอกับพระมหาเจดีย์พุทธบูชา และก็โบสถ์ของวัดพุทธบูชา ก่อนที่เราจะเดินไปที่ท้ายวัดที่มันเป็นท่าเรือ และก็มันจะเป็นทางเดินริมคลองบางมด และเส้นทางเส้นนี้จะพาไปยังจุดหมายของเรา ร้านที่เราจะไปในวันนี้ การเดินไปร้านมันก็ไม่ไกลมากนะ สำหรับเราก็ประมาณกิโลกว่าๆ สำหรับคนที่เดินออกกำลังกายประจำ โดยเส้นทางที่เดินผ่านมันก็มีทั้งมัสยิดร้านค้าริมคลอง มันก็ทำให้เรามองอะไรเพลินๆไปจนถึงร้านเลยนะ
กล้วยสวนมันหากินยาก
เอาเนื้อปิ้งครับไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้สิบบาท
เอาสี่ไม้ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับถุงหนึ่ง หากินยากนะก๋วยเตี๋ยวแกง
เดี๋ยวแกงเป็นเนื้อนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเราก็ยังเดินต่อไปนะ ยังไม่ได้กลับเลย เราอ่ะชอบที่จะมาเดินที่เนี่ยเมื่อมีโอกาสทุกครั้งแหละ เราอ่ะชอบมาดูธรรมชาติที่เนี่ยและวิถีชุมชนของคนที่เนี่ย เราว่า มันดูแล้วมันก็สบายใจดีนะ แต่ต้องมาเช้าๆหน่อยแหละ เพราะถ้ามาสายกว่านี้อากาศร้อนมากเลย และเราอ่ะก็เดินมาถึงตรงสะพานสูงของสะพานเส้นนี้แหละ และสะพานสูงตรงนี้มันก็บอกได้เลยว่ามันคือระยะทางห้ากิโลที่เราเดินมาแล้วแหละ
ก็หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแกงนะครับก็มาเดินย่อยนะครับก็ เป็นนี่ก็เป็นบ่อที่ผมเคย มาได้ปลาที่พี่เขาให้นะครับตอนนี้ก็จะถึงสะพานที่ สูงสูงแล้วแหละก็ เดี๋ยวเดินไปครับ ก็คงจะหยุดแค่ตรงนี้แหละ แล้วก็จะเดินกลับแล้ว เพราะว่าดูระยะทางแล้วมันก็ห้าโลแล้ว ก็เดินกลับก็อีกห้าโลก็สิบกิโลพอดีครับแหมสบายใสๆครับ วันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ด้วยนะครับ แถมเติมพลังก๋วยเตี๋ยวแกงมาแล้วด้วย วันนี้ก็จะเดินกันไปเรื่อยๆก่อนครับ ขึ้นสะพานไปเลยนะครับนะขึ้นแล้วไปนะเดินขึ้นเดินถอยหลังมาเป็นไงครับครับสำหรับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสะพานที่สูงที่สุด แล้วด้านหน้าผมก็จะไปทางวัดบัวผัน ก็จะเป็นทางตันแล้วแหละ ก็ผมจะเดินกลับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาเดินนะครับ แล้วก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยว โอเค ฟินดีครับ มีเนื้อปิ้งด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเดินกลับไปเรื่อยๆแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ โอเค ไปละ